สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้เวลาแล้วนะครับ รายการ อยู่ อย่าง Strong แอบเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน
เกือบเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน
นี่คือรายการสุขภาพนะครับที่เราจะเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ คุณหมอเฉพาะทางด้านต่างๆนะครับ
ค่ะ
มาไขข้อข้องใจมาตอบปัญหาสุขภาพ
อืม
ให้คุณผู้ชมได้ชมได้ฟังกันสดๆก่อนเข้านอน เราเจอกันแบบนี้ย้ำอีกครั้งนะครับว่าปีนี้เจอกันทุกวันจันทร์วันอังคารประมาณสักสองทุ่มครึ่งแบบนี้ทางช่อง
ค่ะ อืม
เอ็ม คอท Family ช่อง สิบสี่ ก็อยู่กับพิธีกรหน้าใสสองคนนะครับนั่นก็คือตะแล้วก็แอนไม่ใช่สิแอนแล้วก็ตะ
ค่ะ ถูกต้องนะเดี๋ยวจะดูแมนเกินไปนิดนึงนะ
อ่ะวันนี้พี่แอนเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพโอ้
อืม ค่ะนะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะได้ยินคำนี้บ่อยมาก you are what you eat กินอะไรได้อย่างนั้นก็ต้องเลือกการกินแต่ถ้าดูจริงๆแล้วทุกวันนี้เรากินอาหารนี่ไม่เลือกเลยนะ
อืม
หลายคนบอกมีอะไรก็กินอย่างนั้นชีวิตมันเร่งรีบเรียกได้ว่ากินแบบสเปะสปะ
เออ ซึ่งจริงๆแล้วแบบนั้นเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพนะครับว่ากันว่าจริงๆแล้วแพทย์แผนจีนคุณหมอจีนเนี่ยสามารถจำแนกได้เลยว่าสีอาหารก่อนที่เราจะยัดเยียดเข้าปากของเราไปเนี่ยมันสามารถบ่งบอกอะไรได้บ้าง
เออ อืม อืม ค่ะ
มันมีประโยชน์แก่ใครเหมาะกับใครกินแล้วดียังไงเออโดยใช่ฮะ
อ่าอย่างเช่นถั่ว อ่าเขาบอกว่าถั่วมันมีหลายสี
โอ้เยอะมากถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวถั่วเหลือง
ชอบถั่วสีอะไร
คือบอกคุณผู้ชมเลยว่าผมกินได้ทุกถั่วแม้แต่ถั่วดำฮะ
อืม ลา
กินได้หมดนะฮะ
<laughs> อันนี้ต้องการสื่ออะไรหรือเปล่า
อย่าคิดลึกอย่าคิดลึกอย่าอย่าอย่าคิดลึกอย่าคิดลึกอย่าคิดลึกแค่บอกว่ากินได้ถั่วมีประโยชน์
<laughs> ค่ะอ่ะทีนี้เราต้องมาคุยกับคุณหมอดีกว่าว่าถั่วเหล่านี้เนี่ยมันมีประโยชน์แตกต่างกันยังไงจริงหรือเปล่า
ครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเชิญคุณหมอเข้าในรายการของเราเลยครับแพทย์จีนเยาวเกียรติเยาวพันธ์กุลนะครับซึ่งเป็นคุณหมอจากคลินิกประกอบโรคศิลป์สาขาแพทย์แผนจีนโรงพยาบาลหัวเฉียวสวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมอ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จริงๆแล้วเขาบอกว่าสีของอาหารมันมีความสำคัญจริงเหรอคะ
ครับ จริงครับผมก็คือในพูดถึงแพทย์แผนจีนนะครับสีของอาหารเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าคือในแพทย์แผนจีนเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของเบญจธาตุทั้งห้าก็คือ
อือหือ
ดินน้ำลมไฟใช่ไหมครับแล้วก็ดินน้ำลมไฟแล้วก็จะมีไม้ต้นไม้นะครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือจะจำแนกสีอาหารเนี่ยก็จะก็จะจำแนกตามลักษณะของอ่าเบญจธาตุทั้งห้าตรงนี้นะครับ
ค่ะในน้ำลมไฟอ่ะ ค่ะ
ดินน้ำลมไฟไม้ห้า
ค่ะ
ไม้จริงๆไม่มีลมนะ
ธาตุก็ห้าสีพอดีไม่มีลม
ไม่ลม
มีอะไรบ้างฮะดิน
ดินน้ำ
น้ำ
ไฟ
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 อ่า
ไม้
ไม้
ไม้ทอง
ทอง
ทอง
อืม
อ๋อเวลา
อ๋อไม่มีลมมี
ไม่มีลม
ดูดวงจีนอะ
แต่ทอง
อันนี้เมื่อกี้คือตลก
ฮะ ครับอ๋อคุณหมอเล่นมุกตั้งแต่เข้า
อ๋อ
เล่นมุก
รายการนะฮะเอาอีกทีดินน้ำไฟไม้ทอง
อ๋อ
ครับผม
ครับผมมันก็ตามสีและสีง่ายๆเหลืองนี่ต้องทองแน่นอน
อืม สีง่าย หรือเปล่าครับไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่นั่นสีอะไรฮะ
อ่าเหลืองนี่คือดิน
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
ทองนี่คือสีขาว
เออใช่เขาใช้
อ๋อจริงเหรอฮะ
ใช่เ
เทียบกัน
อ๋อ
ขาเทียบกันอย่าง
อย่างนั้นเนาะ
ถ้าถ้าขาวคือทอง
นี้ไม่ ทองใช่ครับ
อ่ะแล้วไฟไฟก็ต้องสีแดง
อ๋อ
ไฟสีแดงใช่
อันนี้ถูกเนาะ
ครับ
ถูกครับ
เออ
แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่ง
คือ อือฮึ
ทุเรียนเนี่ยกินแล้วร้อนมากชอบกินกันเหลือเกิน มันเป็นธาตุดินเหรอฮะ
จริงๆแล้วทุเรียนเป็นธาตุดินนะเพราะว่าเป็นสีของเขาเป็นสีเหลือง
อ๋อ
อ๋อเขาแยก
ใช่
อ๋อ
อย่างนี้
แยกอย่างนี้แต่ว่าทุเรียนเนี่ยก็คือจะมีคือเหมือนกับว่ามีพลังงานมาก
ค่ะ
ครับ
แค่จะแยกอย่างนี้ไม่ได้คือในสมัยก่อนเนี่ยแพทย์แผนจีนเนี่ยไม่มีทุเรียน
อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ครับเขาก็เลยไม่มีการแยกทุเรียนมาเป็น
อืม
ลักษณะผลไม้ประจำธาตุต่าง
ค่ะอ๋อนะอาจจะถ้าแยกง่ายๆคือแต่ละสีก็มีแต่ละธาตุดัง
อ๋อ
ๆใช่ครับ
นั้นประโยชน์ของแต่ละสีก็ต้องต่างกันไหมคะ
ต่างกันแน่นอน
อือฮึค่ะ
ครับผมอย่างเช่นอ่าสีแดงนะครับผมอาหารที่เป็นสีแดงเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของหัวใจบำรุงหัวใจ
อ๋อฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สีเหลืองบำรุงกระเพาะอาหารแล้วก็ม้าม
ครับ
ค่ะ
อืม
สีขาวบำรุงปอดนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ส่วนสีดำ
ครับ
ก็คือบำรุงไต
บำรุงไตอืม
ครับผมอ่า
แล้วผมถามนิดนึงฮะแอลกอฮอล์นี่มันสีอะไรครับ
แอลกอฮอล์เนี่ยครับอืม
ฮะสีออกดำๆนะ
สีดำไหมแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บำรุงไตนะ
เออ <laughs> ครับผมดู
อาจจะทำให้ไตเสียได้
นะฮะผมเป็นคนขี้สงสัยกินแล้วไตถ้าจะไม่ดี
ครับผม ใช่
อันนี้ก็ไม่ควรนะเออนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าจะกินให้ดีห้าสีมันก็มีในผักผลไม้ต่างๆนะคะแต่
ครับเออ ฮะ
ครับ
วันนี้เราจะเจาะเฉพาะเรื่องของถั่ว
อ่าครับ
ครับ
ถั่วห้าสีใช่ไหมคะ
ถั่วห้าสีใช่ครับ
อือฮึค่ะซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีวิธีการกินที่แตกต่างกันออกไปไหมคะ
ใช่ครับผมกินไม่เหมือนกันด้วยเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยบำรุงแต่แต่ละแบบที่ไม่เหมือนกัน
อือฮึ แล้วก็มีข้อห้ามด้วยไหมคะของแต่ละ
เออ
มีข้อห้ามด้วยแน่นอนครับ
คนว่าคนนี้ห้ามกินสีไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันช่วงหน้าดีกว่าเดี๋ยวผมจะถามด้วยว่าจริงไหมที่คนจีนเขาเชื่อว่าต้องกินอาหารให้ครบห้าธาตุห้าสีแล้วถึงจะดีต่อสุขภาพ
อืม
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณหมอหมอตี้มาอธิบายเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับผม
โอเคช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเพิ่งเข้านอนเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ
กลับมาติดตามกันต่อค่ะเราว่ากันถึงถั่วห้าสีด้วยกันมีประโยชน์แตกต่างกันอย่างไรนะคุยกันตรงนี้เลยนะเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วล่ะว่าธาตุแต่ละธาตุในหลักแผนจีนจะมีอยู่ห้าธาตุแบ่งตามสีต่างๆข้างหน้านี้เราเป็นถั่วห้าสี
ครับ ถั่วแดงถั่วขาวถั่วดำถั่วเขียวและถั่วเหลือง
ครับผม
อันนี้ครบห้าธาตุเลยไหมฮะ
อือฮึ
ครบห้าธาตุครับ
นี่ธาตุไฟ
ครับ
นี่ธาตุทอง
ครับ
นี่ธาตุ
ธาตุน้ำ
ธาตุน้ำ
ธาตุน้ำอ๋อสีดำ
ครับผม
นี่ธาตุ
ธาตุไม้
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 ครับผมนี่ธาตุอ่าธาตุดิน
ธาตุดินเพราะสี
ธาตุดิน
ใช่
เหลืองอ๋อนะแต่ละตัวมีประโยชน์แตกต่างกันยังไงแล้วเหมาะกับใครยังไงบ้างคะ
อ๋อ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยลองสังเกตถั่วนะครับผมถั่วเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยจะเหมือนกับไต
ครับ
ใช่ไหมครับ
นี่ถั่วแดงนะคะ
ถั่วแดงทุกถั่วเนี่ยจริงๆลักษณะมันคล้ายๆไตทรงมันเหมือนไต
เออเออใช่ ทรงมันทรงมันเชฟมันเหมือน
ในแพทย์แผนจีนจะพูดว่ากินอะไรบำรุงแบบนั้นอ่าเคย
อ๋อ
อืม
ได้ยินไหมตรงนี้เนี่ยใช่ไหมครับถั่วเนี่ยก็คือเป็นการก็คือถั่วเนี่ยก็สามารถบำรุงไตได้เช่นกัน
ค่ะ
ครับ
อ๋อเหรอ
ครับผมตัวหลักๆอะฮะ
ฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการบำรุงไตนะครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรไหมคะเพราะทรงมันมา
ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตาม
อยู่ที่ทรง
อย่างนั้น
ใช่ทรงก็คือสีมันลักษณะคล้ายกันก็คือบำรุงแบบนั้น
อ๋อ ครับ
ในแพทย์แผนจีนจะพูดแบบนี้
อืม
เพราะว่า
นะฮะ
ค่ะ
สีดำเนี่ยถั่วดำของเราก็ทรงคล้ายๆเหมือนกันนะ
ทรงคล้ายๆกันใช่แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีถั่ว
ฮะ
ถั่วถั่วเหลืองเนี่ยแหละที่กลมๆหน่อย
เนี่ยครับจะไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่ใช่กลมๆหน่อยส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะฮะเห็นไหมฮะสี
ครับ
ของเขานะครับผมใช่
ทรงมันอ๋อบำรุงไตพื้นฐานถั่วจะบำรุงไต
บำรุงไตพื้นฐานใช่
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตามหลักก็คือคุณหมอแนะนำหมอตี้บอกว่าควรจะกินถั่วให้ครบห้าสีเลย
ก็ก็ควรนะครับผมแต่ว่าในถั่วแต่ละอย่างเนี่ยก็อ่าสรรพคุณ
ครับผม ฮะ
ก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นเรามาดูถั่วแดงก่อนถั่วแดงตรงนี้เนี่ยลักษณะของเขาคือคล้ายๆไตใช่ไหมฮะเนี่ยจะก็จะบำรุงไตเหมือนกัน
อ่ะ ค่ะ อ่า
นะครับแต่บำรุงไตบำรุงไตแบบไหน
มันเป็นธาตุไฟ
อืม
เหมือนกันธาตุไฟใช่
อ่า
คือลักษณะของถั่วเนี่ยเขาสามารถที่จะบำรุงแต่สีของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะฮะ
อ่าใช่ค่ะ
ไอ้นี้เนี่ยถั่วถั่วแดงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะหนึ่งคือบำรุงไตสองคือบำรุงหัวใจ
หัวใจ
อือหือ
อืม
อืมตรง
เพราะสีแดง
ใช่สีแดงของเขาจะบำรุงหัวใจก็คือเหมาะสำหรับคนที่เหมือนกับว่าเลือดน้อย
เลือด
นะครับผมเลือด
อ๋อ
จาง
จางอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะกินถั่ว
อ๋อ
ใจหวั่นไหวง่าย
แดง
ไอ้มันคนละเรื่อง
อันอันนี้คนละ
ไม่เกี่ยวอ๋อ
แล้วอ่าฮะ
เรื่องกัน <laughs> ใช่ครับผม
ไม่เกี่ยว
เอาเป็นว่าใครที่เป็นโรคโลหิตจาง
โลหิตจาง
อืม
ให้กินถั่วแดง
แล้วก็ไตพองอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไตพอง
ใช่มือเท้าร้อน
อ๋อ
อ่าก็สามารถกินถั่วแดงได้เหมือนกับว่าคนที่กลัวหนาว
อืม
ครับ
ค่ะ
บ่อยๆก็กินถั่วแดงได้เช่นกัน
คือขี้หนาวเงี้ยเหรอคะอืม
ที่หนาวใช่
อ๋อไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วไปกินถั่วแดง
ครับ ก็กินถั่วแดงก็ได้เหมือนกัน
เพราะมันเพราะมันมีธาตุมันมันเป็นธาตุของไฟ
เป็นธาตุของไฟ
อ่า
มันจะเพิ่มความอบอุ่น
ใช่ครับ
อ่านี่คือ
ได้บ้าง
ใช่นี่คือถั่วแดง
ถั่วแดงนี่คือถั่วแดงครับ
ค่ะอ่ะแล้วก็เป็น
นะฮะ
ต่อ
นะครับ
ต่อค่ะ
ด้วยถั่ว
ต่อด้วยต่อด้วยถั่วขาว
ถั่ว
ถั่ว
นะครับถั่ว
ขาว
ขาวอืม
ขาวเนี่ย
ธาตุทอง
ธาตุทองลักษณะของเขาเนี่ยถั่วขาวเนี่ยคือ
กินแล้วรวย ไม่เกี่ยวนะครับผม
ก็ไม่ขนาดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่จบ <laughs> ไม่จบ
นะฮะ <laughs> กินแล้วอาจจะไม่รวย
นี่ครับ
หรือรวยไม่รู้นะครับผมตรงนี้เนี่ยถั่วขาวตรงนี้เนี่ยครับผมก็สามารถที่จะช่วยบำรุงปอด
ฮะ
อ่าฮะ
อ๋อ
นะครับบำรุงปอดก็คล้ายๆถั่วเหลือง
ค่ะ
แต่ถั่วเหลืองเนี่ยจะบำรุงม้ามนะครับ
ครับ
อือฮึ
ถั่วขาวเนี่ยบำรุงปอดเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยใช่ไหมครับแต่คือชอบดูแลผิวพรรณ
ค่ะ
อืม
นะครับผมก็กินถั่วขาวเนี่ยบำรุงปอดปอดเนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณได้ด้วยเช่นกันใช่
ค่ะ อ๋อเหรอ
อ๋อ
ดังนั้นถ้าคนเป็นหวัดบ่อยๆปอดชื้นๆมันก็ส่งมาที่ผิวพรรณด้วยเหมือนกัน
ก็สามารถกินถั่ว เกี่ยวครับผมบางคนนะฮะเอ่อกับผู้หญิงเนี่ยบางคนเนี่ยเอ่อผิวเนี่ยเหลือง
อ๋อ ครับ
อือฮึ
ผิวไม่แบบหมองคล้ำไม่ใสก็สามารถกินถั่วขาวได้
ไม่ใสอ่ะ
อ๋
อ๋
อืม
อเป็นโรคทางเดินหายใจนอน
อ
ใช่
ฟึดๆฟัดๆกินถั่วขาว
ก็กินถั่วขาวได้เหมือนกัน
ตื่นมากินถั่วเลย
บำ
อืม
<laughs> บำรุงได้บ้างอ่ะ
ครับอ่ะไปถึงถั่วดำ
บำรุงได้
ถั่วดำค่ะ
ครับผมถั่วดำนะฮะถั่วดำตรงนี้เนี่ยลักษณะมันก็เหมือนกับไตเช่นกันนะฮะ
ถั่วโปรดของใครหลายๆคนฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยคือบำรุงไตโดยเฉพาะเลย
อืม
อือหืออันนี้คือเจาะไปที่ไตเลย
อืม เจาะไปที่ไตโดยตรง
อือหือ
ฮะ
ครับผมตรงนี้เนี่ยถั่วดำเนี่ยคือสามารถที่จะบำรุงไตเหมาะสำหรับคนที่เป็นไตพอง
ค่ะ ค่ะ
ไตพองนี่ไม่ใช่โรคไตนะฮะ
ครับ
เป็นยังไงคะไตพอง
ไตพองก็คือหมายความว่าเป็นลักษณะของแพทย์แผนจีนนะฮะก็คือเหมือนกับว่าปวดหลังบ่อยเ
อ๋
อืมเพราะมัน
หนื่อย
อ
หยุดระบบด้านหลังอือ
ง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่เ
อื
หือ
หนื่อยง่ายแล้วก็เอ่อฉี่บ่อยปัสสาวะกลางคืน
ม
ปัสสาวะระบบปัสสาวะไม่ค่อยดีอ่าฮะ
บ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็สามารถจะกินถั่วดำได้เช่นกัน
อืม ครับ
ค่ะนะคะอ่ะถั่วดำแล้วไป
อืม
ถั่ว
อืม
ถั่วเขียวนี่เรากินกันบ่อยนะ
เขียว ฮะ
ถั่วเขียวกินบ่อยแต่
ต้มถั่วเขียว
มันง่ายไงปลูกง่าย
แต่บางคนเนี่ยไม่เข้าใจ
ครับ
อือหือ
นะครับผมถั่วเขียวเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของอ่าสี
อือหือ
สีเอ่อจะเป็นสีที่เกี่ยวกับธาตุไม้นะครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็จะบำรุงตับลดความร้อนอันเนี้ยไม่ใช่บำรุงละจะลดความร้อนในตับ
อืม ฮะ
มีความเย็นมันเป็นธาตุเย็นอยู่ในตัว
อ่า ใช่มีมีธาตุเย็นอยู่ในตัวลดความร้อนในตับได้นะครับผม
ครับ
อือหือ
ตรงนี้เนี่ยเอ่อถั่วเขียวเนี่ยก็คือสามารถที่จะ รักษาเหมือนกับว่าคือคนที่แบบหงุดหงิดง่าย
อือหือ
นะครับผมก็จะอ่าหงุดหงิดง่ายก็สามารถที่จะกินได้
ตับตับร้อนตับร้อนนี่มันคือยังไงอะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ตับร้อนก็คือหมายความว่า
มัน ในแพทย์แผนจีน
หงุดหงิดง่าย
ขี้หงุดหงิดอ๋อมันร้อน
ที่หงุดหงิดใช่เครียดบ่อยหงุดหงิดง่าย
อ๋อเป็นคำเรียกว่า พวกขี้โมโหพวกชอบเครียดง่ายๆเรียกว่าพวกตับร้อน
ใช่ครับ
ขี้โมโหนักไปกินถั่วเขียว
กินถั่วเขียวได้เหมือนกัน
<laughs> กินแล้วเชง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 
<laughs> อาจจะดีขึ้น
ครับผม
เออ
อ๋อฮะแต่ทีนี้วิธีการทาน ต้มด้วยกันทีเดียวห้าสีเลยได้ไหมหรือควรจะแยกกันทานหรือยังไงเพราะมันดูดีไปหมดเลยอยากบำรุงทุกส่วน
เออ เนี่ยผมกำลังจะบอกเลยว่าถั่วที่ผมสงสัยที่สุดว่ามันมีประโยชน์ไหมก็คือถั่วต้มเออ <laughs> คือสีไหนก็กินถั่วต้มได้ถูกไหมฮะ
อ่า ครับผมก็คนจีนเนี่ยก็ตอนสมัยตอนนี้นะครับผมก็เอาถั่วมาต้มกับข้าวก็กินก็ก็บำรุง
ครับ
ใช่ใช่
ร่างกายได้เหมือนกัน
แล้วมันกินดิบๆได้ไหมฮะ
กินดิบไม่ได้ครับต้องต้มก่อน
ต้องต้ม
อ๋อแต่เดี๋ยวนะถั่วเหลืองนี่ปกติเราเอาไปทานเป็นน้ำเต้าหู้
ครับผม เต้าหู้
เนาะ
เออ
ใช่ก็จะช่วยบำรุงผิวพรรณนะครับผม
ครับ
อืม
อ่าเสริมฮอร์โมนเพศเพศหญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ
อื
ฮะอืม
ื
ม
มค่ะอ่ะดังนั้นถ้าจะให้แนะนำกินให้ถูกวิธีแล้วกินกับได้ประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดควรจะทานแบบไหน
อ่ะถั่วห้าสีกินยังไงฮะ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถั่วเขียวเนี่ยไม่ควรต้มกับถั่วอื่นเลยนะเพราะว่าถั่วเขียวเนี่ยเป็นถั่วที่เหมือนกับว่าลดความเย็นในร่างกายก็คือทำลดความร้อนในร่างกาย
ต้องแยก ค่ะเพิ่มความ
ครับ
ทำให้เย็นใช่ส่วนตัวตัวอื่นเนี่ยก็จะช่วยเหมือนกับว่าบำรุงร่างกาย
เย็นอือหือ แนวให้ความอบอุ่นเงี้ยเหรอฮะดังนั้นมันจะไปต้านกันเอง
ใช่ครับผม ต้านกันเองแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือถ้าถั่วเขียวก็ต้มเฉพาะแค่ถั่วเขียวอย่างเดียว
อ๋อ แยกออกมานะ
ใช่ถั่วแดงก็ต้มกับถั่วดำได้
ค่ะ แดงกับดำได้
ได้ใช่
ขาวกับเหลืองพวกนี้นะคะ
ขาวกับเหลืองก็ได้เหมือนกันก็ทำน้ำเต้าหู้
อือหือ
แต่เขียวแยกออกมา
กินได้ แต่เขียวต้องแยกออกมาพวกอืม
ซึ่งเขียวนี่เป็นธาตุไม้
ใช่ครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ในคลินิกอะไรอย่างเงี้ยครับคนที่แบบ
แยก
อืม
ร้อนในบ่อยๆ
เขาจะให้
อืม
หงุดหงิดง่ายผมก็จะแนะนำให้ไปกินเนี่ยถั่วถั่วเขียวต้ม
กินต้มถั่วเขียว อ๋อค่ะอ่ะแต่สีสีนี้รวมกันได้ไหมขาวเหลืองแดงดำ
ครับ ผมว่าสองสีเนี่ยโอโอเคนะครับใช่แต่ถั่วเขียวผมว่าแยกดีกว่า
แดงดำได้ อือหือค่ะ
อือฮึ
อืม
แต่การฟังเนี่ยนะฟังดูมีแต่ต้มอ่ะ
เออ
อือฮึครับ
ไปคั่วไปทอดไปอะไรอย่างอื่นได้ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าหากว่ากินถั่วเนี่ยให้มีประโยชน์ที่สุดผมคิดว่าการต้มเนี่ยดีที่สุดการต้มกับการนึ่งดีที่สุด
อืม
สรรพคุณมันจะออกมา
คือถ้าหากว่าทอด
ถั่วต้มกับถั่วนึ่ง
ถ้าหากว่าทอดหรือไม่ก็ทำแบบวิธีอื่นโดยใช้น้ำมันอย่างเงี้ยก็จะเพิ่มพลังงานในร่างกายเยอะขึ้นใช่ไหมพอเยอะขึ้นปุ๊บเราก็จะกินแล้วจะอ้วนขึ้นง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยเราย่อยยากด้วย
อ่า ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ครับ
ครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ออกกำลังกายเล่นฟิตเนสเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะกินก็จะทานถั่ว
อือหือ
เป็นเหมือนกับว่าเสริมเสริมโปรตีนในร่างกายอะไรเงี้ย
ก็คือกินเป็นลักษณะที่เป็นน้ำหรือเป็นถั่วที่ต้มมา
ค่ะ
เป็นถั่วที่ต้มแล้ว
แล้ว เออ
ปกติมันต้องกินเยอะแค่ไหนถึงจะเริ่มเห็นผลการเปลี่ยนแปลงกับร่างกายคะพวกของธรรมชาติอย่างนี้
จริงๆแล้วเนี่ยแพทย์แผนจีนเนี่ยจะบอกว่าต้องกินบ่อยๆครับ
ครับ
อืม
กินถั่วบ่อยๆ
ผมกินเกือบทุกวัน
อ่ะ
อืม
อยากผิวพรรณดีกินถั่วขาวถั่วเหลืองบ่อยๆ
อ๋อ
ครับผม
อย่างนี้
ค่ะ
ใช่
นะคะแล้วทีนี้ข้อห้าม
อืม เออกลุ่มถั่วมันต้องมีคนที่ไม่เหมาะกับการกินถั่ว
อืม อ่าข้อห้ามเนี่ยข้อห้ามเนี่ยคือถ้าหากว่าเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงดีก็คือเหมือนกับว่าพลังดีมีพลังอะไรเงี้ยครับผมร้อนในบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ควรกินถั่วแดงกับถั่วดำ
อืม มีพลังอยู่แล้วอ่า เพราะมันร้อน
เพราะว่าร้อนใช่
อ๋อ ฮะ
ใช่เพราะว่าเขาอบเขาอุ่นไง
เขาเป็นการเพิ่มอ๋ออย่างนั้นถ้าถ้าถ้าคนที่ขี้หนาวอาจจะเหมาะกับถั่วแดงถั่วดำ
ขี้หนาวอ่า ใช่ส่วนใหญ่ส่วนคนขี้หนาวเนี่ย
แต่ถ้าขี้ร้อนไม่ควร
ไม่ควรส่วนคนขี้หนาวเนี่ยก็ไม่ควรทานถั่วเขียว
อ๋อ
อ๋อเออนั้นแยกความร้อนกับมันให้
อ๋อ ฮะ
ใช่เพราะแพทย์แผนจีนเนี่ยพูดถึงยินหยางในร่างกาย
คุณภาพคุณสมบัติแบบไหน อือฮึอือฮึ
เพื่อให้มันมีความสมดุล
ใช่ครับ
ถ้าคุณเป็นคนขี้หนาวอยู่แล้วคุณกินถั่วสีแดงเข้าไปเพิ่มเข้าไปเพิ่มความร้อนคุณจะได้อุ่นขึ้น
อืม ใช่ ครับ ครับ
อืม
แต่ถ้าคุณเป็นคนขี้ร้อน
ครับ
ก็อย่ากินถั่วเขียว
ก็ต้องต้องกินถั่วเขียวใช่
เอ้ยก็อย่ากินถั่วแดงก็ต้องกินถั่วเขียวเออเพื่อเพิ่มความเย็นในร่างกายโอ้
อืม ค่ะส่วนใหญ่ผู้ชายนี่จะเป็นลักษณะไหนกับผู้หญิงเขาบอกว่าผู้หญิงจะขี้หนาวมากกว่าผู้หญิงจะเหมาะ
อ่าผู้หญิงเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือควรกินนะครับผม สามถั่วนี้ไอ้สี่ถั่วเนี่ยฮะ
ตัวไหนคะ
มีถั่วขาว
คือผู้หญิง
ขาว
ผู้หญิงกินได้ทุกสียกเว้นสีดำเงี้ยเหรอฮะ
ทำให้ผิวพรรณสวยถูกไหม ใช่ที่ดำจริงก็กินได้นะแต่ว่าผู้ชายกินจะดีกว่า
ทำไมฮะ ผู้ชายกินถั่วดำจะดีกว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นคือหมายความว่า
เข้าใจเข้าใจคือคือถั่วดำมันจะเหมาะกับธาตุของผู้ชายมากกว่าครับผม
ใช่ครับผมเพราะว่าบำรุงไตไงครับเพิ่มสมรรถภาพทางเพศอะไรอย่างเงี้ยให้ดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ฮะ อ๋อ พี่แอนอย่าหัวเราะสิทำผมไขว้เขวผมกำลังใช้สมาธิอยู่ <laughs> สรุปก็คือผู้หญิงกินได้ทุกสีแต่ถั่วดำไม่ค่อยแนะนำแต่ผู้ชายนี่กินได้หมดเลย
ครับ ใช่
อ๋อผู้ชาย
อืมค่ะ
อืม
ได้เปรียบ
เออนะคะอ่ะแต่ทีนี้เราก็เลือกทานตามแบบที่ควรทุกวันทุกวันแต่มากเกินไปมันจะมีอะไรกับร่างกายบ้างบางคนบอกโอ้โหอย่างนั้นขอเช้ากลางวันเย็น
ครับ
จริงๆคือถั่วเนี่ยเขาบอกว่ามันมีโปรตีนสูงถูกไหมฮะ
เลยแล้วกัน
ครับครับ
แล้วมันก็ให้พลังงานกับร่างกายมาในตัวด้วย
ครับ ใช่ครับ
คือบางคนบอกกินถั่วแทนข้าวก็มี
อืม
ครับ
แต่กินมากๆไปเนี่ยไม่ดี
ครับคือถ้าหากว่าคือทุกอย่างอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่ากินแบบอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะต้องกินแบบหลากหลายถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่ากินถั่วเนี่ยผมคิดว่าแค่กำมือเดียววันละกำมือวันละกำมือก็โอเคแล้วนะฮะ
ฮะ
ไม่ต้องกินเยอะมากนะ
อืม
ครับ
ครับผม
อืม
อ่า
อืม
ค่ะนะคะอ่ะ
เอาเป็นว่ากินให้หลากหลายกินอาหารให้ครบห้าสี
ค่ะนะ
อันนี้ตามแพทย์แผนจีนนี่ดีที่สุด
ครับ
ค่ะแล้วมีคำแนะนำไหมไหนๆคุณหมอมาแล้วในการดูแลตัวเองให้รู้สึกว่าสุขภาพเนี่ยมันสมดุลเพราะตามหลักจีนต้องพูดถึงคำว่าสมดุลตลอดเวลา
ใช่ครับ คือสมดุลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือคนที่ ขี้หนาวเนาะ
อืม
ขี้หนาวบ่อยๆแบบหงุดหงิดง่ายเนี่ยก็คือมากินถั่วเขียวใช่ไหมฮะส่วนคนที่ขี้หนาวเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ได้หงุดหงิดง่ายบางคนแบบนะฮะก็มากินถั่วแดงนะครับก็ได้ส่วนผู้ชายเนี่ยกินถั่วดำหรือกินถั่วหรือกินถั่วแดงก็ได้เช่นกันแล้วก็คนที่เอ่อเลือดพร่องเลือดจางเนี่ยก็คือมากินถั่ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ถั่วแดง
เอางี้คุณหมอแฟนเนี่ยหงุดหงิดง่ายมากๆสมมติที่บ้านหงุดหงิดง่ายมากต้มแบบไหนให้กินทุกวันเลยฮะ
ฮะ
ถั่วเขียวเลยครับ
ถั่วเขียว
ถั่วเขียวทำให้
ใจเย็น
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไงเอ
ลดลดความร้อนในร่างกาย
นะฮะ
อ
ครับ
ยิ่งโกรธหนักเลยให้กินแต่ถั่วเขียว
อากาศร้อนเออ
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ได้ความรู้พอสมควรนะครับคุณผู้ชมลองไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแต่ไม่ใช่แค่เรื่องของถั่วแต่เรื่องของอาหารอย่างที่คุณหมอตี้บอกไปว่ากินให้หลากหลายกินให้สมดุลดีต่อสุขภาพแน่นอนวันนี้ขอบคุณหมอตี้มากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะก็เป็นเรื่องของข้อมูลนะคะอาหารห้าสีวันนี้เจาะเฉพาะเรื่องของถั่วมาฝากกันพักกันก่อนสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ครับ ครับ